เมื่อวานนี้เพื่อนๆหลายคนคงได้ชมวิธีการปลูกข้าวโพดตั้งแต่เริ่มหยอดเมล็ดจนผ่านชีวิตวงจรข้าวโพดมาครึ่งชีวิตแล้วนะครับ30 วันแล้ว วันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาดูต่อว่าหลังจาก 30 วันแล้ว เราจะต้องทำอะไรกับเขาบ้างข้าวโพดถึงจะได้ฝักแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าท่านพลาดคลิปนี้อาจจะเห็นได้แค่ฝัก แต่อาจจะไม่ได้ดูเมล็ดข้าวโพดนะครับ ตามครูไปดูครับ คลิปนี้มาติดตามดูการเจริญเติบโตของข้าวโพดเหนียวทับทิมของครูต่อนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าต้นข้าวโพดเขาเบียดกับตัวโรงเรือนนะครับเขาไม่สามารถขยายใบออกมาเพื่อที่จะให้เขาแผ่ใบออกมาได้มากกว่านี้แล้ว ดังนั้นครูจำเป็นต้องขยับถุงปลูกข้าวโพดออกจากตัวโรงเรือนนะครับ เพื่อสะดวกต่อการดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยของครูด้วยครับ ในการดูแลเรื่องของศัตรูพืชนะครับ ก็อาจจะมีมดบ้างอะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคในการทำงานของครู แต่จริงๆไม่ใช่ถือว่าเป็นศัตรูพืชนะครับมันเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่มาอาศัยซึ่งกันและกันเขาก็จะมากัดกินใบนะครับ ซึ่งทำให้ใบขาดใบเป็นรูทะลุไปบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับทำให้มีผลเสียต่อผลผลิตของข้าวโพดนะครับ วิธีแก้ครูก็ใช้น้ำด่างนะครับ ฉีดพ่นด่างนี่ก็เป็นด่างที่เกิดจากขี้เถ้านะครับ ฉีดพ่นไปบ่อยๆ ก็เดี๋ยวมันก็หายไปเองครับ ครูทำคลิปไว้ให้ดูแล้วก็ติดตามดูกันได้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 40 วันนะครับ จะสังเกตเห็นที่ปลายของต้นข้าวโพดจะมีช่อดอกออกมานะครับ นั่นแปลว่าอีกไม่เกิน 5 วันนะครับ จะได้เห็นฝักข้าวโพดตามออกมาตรงบริเวณข้อของลำต้นนะครับ และแล้วเราก็ได้เห็นดอกข้าวโพดที่ปลายยอดของต้นเริ่มผลิบานแล้ว วันนี้พามาดูความเปลี่ยนแปลงของข้าวโพดครูครับนี่เห็นอะไรไหมอย่าบอกนะว่าเห็นแต่มด <laughs> ตรงปลายนี่เนาะ มีที่อื่นอีก นี่ครับนี่อันนี้ก็มีเห็นไหมครับ มาดูอันนี้ นี่ครับเห็นไหม นี่คือ ฝักครับออกฝักแล้วนะครับนี่ไงครับนี่ เริ่มแล้วอันนี้ก็เริ่มแล้ว นะ และที่ปลายสุดของต้นนะครับดอกเริ่มออกแล้วก็ รอการเบ่งบานพร้อมๆกับการออกฝักนะครับ ทุกต้นเลยครับ มีต้นแรกที่จะปริ่มดอกออกมานิดนึงนี่ครับก็กำลังจะเติบโตตามๆกันมานะครับ และนี่ก็เป็นผู้ช่วยครูนะครับ ชื่อดอกพุธครับ เธอมาช่วยตรวจแปลงทุกวันเลยนะครับ ครับและดูพัฒนาการของดอกตัวผู้นะครับ ที่อยู่บนยอดสุดของต้นข้าวโพดนะครับ แล้วก็มาดูดอกตัวเมียนี่ก็จะมีขนๆออกมาแบบนี้ขนๆออกมานี่ขนหนึ่งก็เท่ากับ1เม็ดนะครับดังนั้นเวลาผสมเกสรก็จะต้องผสมทุกขนไปเลยนะครับ จะได้เม็ดที่เต็มทุกเม็ด อันนี้ยังเล็กอยู่ยังไม่ผสม ดูด้านนู้นนี่นะครับ กำลังออกมา อย่างนี้เลย ในช่วงของการติดดอกออกผลเนี่ยสิ่งที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือการให้ปุ๋ยนะครับอันนี้สำคัญมากเนื่องจากเป็นช่วงที่เขาต้องการสารอาหารเพิ่มเติมครูจะเน้นการให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับอันนี้วันนี้ให้ปุ๋ยมูลไก่นะครับก็ไม่ต้องเยอะเพราะว่า ปุ๋ยมูลไก่เนี่ยมันถ้าภาษาเราก็คือเค็มจัด <laughs> นะครับไม่ต้องให้เยอะ ไม่ให้เยอะแต่ให้บ่อยได้นะครับเอามาแล้วลูกสาว <laughs> อุ้ย สิ่งสำคัญนะครับหลังจากให้ปุ๋ยแล้วก็อย่าลืมรดน้ำตาม การผสมเกสรก็เป็นช่วงสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับของการที่จะให้ข้าวโพดติดฝักหรือไม่นะครับตอนนี้ครูจะตัด ดอกเกสรตัวผู้ลงมาเพื่อที่จะเอามาผสมเกสรกับตัวเมียนะครับอาจจะตัดไม่ทั้งหมดหรอกนะครับเพราะว่าจะต้องเอาเลี้ยงไว้เผื่อๆว่าดอกไหนยังไม่ได้ผ่านการผสมตอนนี้ก็มีผึ้งมา <laughs> ขอกินน้ำหวานเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าผสมอย่างไร และนี่ครับส่วนที่เป็น ห้อยเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่คือเกสรตัวผู้นะครับเราก็เอาส่วนนี้นะครับไปเคาะ ที่เส้นใยของแต่ละฝักที่ออกมาซึ่งอาจจะสมบูรณ์มั่งไม่สมบูรณ์มั่งก็แล้วแต่นะครับในเส้นใยของแต่ละเส้นที่ปลายฝักข้าวโพดนะครับนี่คือแต่ละเมล็ดนะครับ1เส้นก็คือ1เมล็ดดังนั้นเมื่อเราจะต้องช่วยเขาผสมเกสรเราก็จะเอาพวกเกสรต่างๆเหล่านี้นะครับเอามาเคาะให้ไว้บนเส้นใยนะครับเพื่อให้เขาได้รับการผสมและถ้าในแปลงใหญ่ๆเนี่ยเขาจะอยู่รวมกันเยอะมากดังนั้นการผสมเกสรที่เกิดจากธรรมชาติเนี่ยจึงเกิดขึ้นได้มากกว่านะครับก็จะใช้วิธีเอามาช่วยเคาะแบบนี้นะ หลังจากการผสมเกสรผ่านไปก็รอเวลาการติดเมล็ด ระหว่างนี้นะครับครูก็จะคอยมาคลำดูว่าเอ๊ะติดไหม จะติดไหมเนาะ <laughs> ติดนะติดแน่ครับแต่ว่าจะเต็มฝักหรือเปล่าเนี่ยสินะครับ ก็มารอลุ้นผลกันนะครับตอนนี้ครูมาอยู่ท่ามกลางของแปลงข้าวโพดซึ่งมีแถวเดียวเท่านั้นแหละครับซึ่งเป็นข้าวโพดบนดาดฟ้าที่ครูปลูกเอาไว้ตอนนี้อายุได้63วันแล้วนะครับซึ่งอายุจริงๆของเขาเนี่ยนับ60วันก็เพียงพอแล้วแต่ช่วงนี้ ฝนตกก็เลยไม่มีโอกาสได้มาออกมาถ่ายก็เลยใช้ช่วงนี้ก็เกินมา3วันนะครับการปลูกข้าวโพดรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นทดลองปลูกนะครับทดลองเพื่อการศึกษาแล้วก็นำมาสู่การปฏิบัติซึ่งตอนนี้ติดฝักแน่นอนครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดเม็ดหรือเปล่านะครับแต่ที่คำดูเนี่ยก็น่าจะติดนะเรามาลุ้นกันแล้วกันครับว่าติดฝักก็จริงแต่จะมีเมล็ดหรือเปล่านะครับทีนี้จะสังเกตได้อย่างไรว่าจะเก็บได้หรือยังหนึ่งแล้วครับเรานับที่อายุต้นนะครับตอนนี้อายุเขาได้แล้ว60วันเนี่ยนับได้แล้วประการที่2คือเรามาดูที่ไหมของข้าวโพดนะครับถ้ามันเป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะครับหรืออย่างนี้อย่างนี้อันนี้จะกระจายหน่อยเพราะว่าตอนช่วงที่ครูเอามาผสมเทียมครูก็พยายามจะคลี่เขาออกมาอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้แล้วนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะบีบนะครับเราจะบีบตรงปลายเนี่ยว่าถ้าเขาโป่งๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วแต่นี่ยังแน่นอยู่เลย <laughs> อย่างเงี้ยครับอันนี้พอจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่านะครับว่าอันไหนพอที่จะ เด็ดได้แล้ว อันนี้ก็เด็ดได้แล้วนะครับ ดูไหมก็สีเดียวกันแล้ว ลองเลยเนาะ เรามาลุ้นกันนะครับว่า เรามาลุ้นกันครับว่า พอที่จะ ได้หรือยัง โอ้โห นี่ <laughs> ลุ้นกันนะครับ คือเหนียวทับทิมเนี่ยเป็นประเภทต้มทำให้สุกนะครับ ถึงจะกินได้ เพราะว่าเขาเป็นลูกผสมกับข้าวโพดข้าวเหนียว เรามาลุ้นกัน แทนแทนโอ้โห สวยเนาะ นี่แม้เม็ดจะเรียงกันไม่สวยนะครับ แต่ก็เต็มนะครับ นี่แปลว่าเกิดการผสมที่สมบูรณ์ นะ โอ้สวย นะครับ กินแบบดิบเอ้ยโทษกินแบบสุกนะครับชนิดนี้กินแบบสุกคือต้องเอาไปวิธีการกินก็คือเอาไปต้ม เอาไปปิ้งย่าง หรือเอาไปนึ่งก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ครูจะไปนึ่งแล้วเราไปดูกันว่า จะรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้ประโยชน์ของ ข้าวโพด เหนียวทับทิมเนี่ยมันจะมีเรื่องของการบำรุงเรื่องของระบบเลือดนะครับแล้วเรื่องของการระบบขับถ่าย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่อยู่ในข้าวโพดเนี่ยที่ครูบอกไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทีนี้ในวงจรชีวิตของข้าวโพดเนี่ยนะครับในช่วง 5 วันแรกเนี่ยก็คือ 5 วันที่เราเริ่มตั้งแต่การเพาะเมล็ดจนถึงการแตกเป็นต้นอ่อน หลังจากนั้น 5 สัปดาห์นะครับที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาถึงจะออกดอก หลังจากนั้นอีก 1 สัปดาห์ฝักถึงจะออกให้เห็นนะครับ อย่างที่ครูนำเสนอเป็นช่วงๆๆมาให้ดูแล้วนะครับ พอหลังจากที่ฝักออกแล้วเนี่ย2 วันเท่านั้นแหละครับ เส้นไหมตัวนี้จะยาวให้ได้ยาวประมาณสัก 3 นิ้วนะครับ จึงสามารถที่จะผสมเกสรได้ทีนี้ ทำไมถึงจะต้องช่วยเขาผสมเกสรเพราะเนื่องจากว่าอย่างในแปลงที่เขาปลูกเป็นแปลงๆเนี่ยเป็นไร่ มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาช่วยผสมเกสรเพราะว่าเกสรตัวผู้ที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาก็จะร่วงหล่นลงมาได้รับการผสมมันเป็นละอองนะครับมันเป็นละอองได้รับการผสมอยู่ในแปลงแต่ของเราเนี่ย ค่อนข้างต้องบอกว่าเป็นพื้นที่โปร่งดังนั้นเวลาลมพัดเนี่ยมันก็จะพัดกระจายไปในที่อื่นๆดังนั้นช่วงเช้าๆครูถึงต้องมาช่วยในการผสมเกสรเขาก็ได้ออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับก็ถือว่าการผสมนั้นได้ผลสมบูรณ์นะครับ ทีนี้หลังจากที่เกสรได้รับการผสมแล้วเนี่ยนับเวลาไปเลยครับ 18-21 วันก็จะได้เมล็ดข้าวโพดที่สมบูรณ์นะครับถ้าอยากรับประทานให้อร่อยต้องบริโภคภายใน 3 วันอันนี้น้ำตาลจะอยู่เต็มแต่ถ้าเกิดจะเก็บเข้าตู้เย็นก็เก็บได้ 7 วันหลังจากนี้แล้วน้ำตาลมันจะกลายเป็นแป้งซึ่งมันจะมีแต่ความมันไม่มีความหวานนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นเทคนิควิธีการนำมารับประทานนะครับดังนั้นจึงต้องเลือกข้าวโพดที่ค่อนข้างจะสดมันถึงจะอร่อยนะครับ ในเรื่องของการบำรุงดูแลเขาก็คือของครูเนี่ยเนื่องจากครูใช้ดินอย่างดีดังนั้น ครูจึง ให้ระยะการให้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4 สัปดาห์นะครับครูถึงจะเริ่มให้ปุ๋ยครั้งแรกนะครับก็ให้เป็นปุ๋ยหมักธรรมดานะครับหลังจากที่เริ่มให้แล้วก็นับไป2 สัปดาห์ครั้ง2 สัปดาห์ครั้งจนระยะที่เขา ผสมเกสรแล้ว ทีนี้ก็ให้สัปดาห์ละครั้งนะครับ พร้อม ควบคู่ไปกับการให้น้ำหมัก มีน้ำหมักอะไรก็ให้เข้าไป ให้เขาเสริมเข้าไปเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ หน่อกล้วย หรือจุลินทรีย์อะไรมีก็เสริมเข้าไปนะครับ ก็จะเว้นเป็นระยะระยะ 3 วันครั้ง 4 วันครั้งก็แล้วแต่สลับกันไปนะครับ ครับในเรื่องของโรคที่จะมารบกวนข้าวโพดเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ ว่าจริงๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของราน้ำค้างมีบ้าง แต่ช่วงนี้ของครูไม่เกิดนะครับ ไม่เป็นปัญหา แต่ส่วนปัญหาก็คือโรคขาดสารอาหารนะครับ สารอาหารอะไรบ้างที่เขาขาด ในช่วงบางช่วงอาจจะขาดไนโตรเจน จะมีลักษณะเป็นปลายใบจะไหม้นะครับ ไม่มีให้ดูซะด้วยสิ ปลายใบจะไหม้ แต่ถ้าเกิดอย่างลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือช่วงแรก ๆ ของการปลูกเนี่ย อันนี้ขาดโพแทสเซียมนะครับ มันจะไหม้จากขอบๆมันจะแห้งจากขอบๆแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือใบจะเป็นทางสีขาว ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแรก ๆ ที่เป็นใบเป็นทางสีขาวๆเนี่ยคือมันขาดแมกนีเซียม ก็เติมส่วนที่ขาดเข้าไปก็ กลับฟื้นคืนมาได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ ในการปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกไว้ที่บ้านพื้นที่น้อยๆก็ปลูกได้ครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ครูจะพาเพื่อนๆไปต้มข้าวโพดกันครับ ติดตามครูไปครับ